คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ตอนนี้เขาอยากจะบอกกับคุณว่า เธอคงไม่รู้สินะ ว่าฉันน่ะ เป็น FC ตัวยงของเธอเลยนะ แสดงว่าส่องเก่ง ส่องคุณทุกช่องทาง มีอะไรส่องหมดนะคะ แพลตฟอร์มอะไรก็ตามแต่ ก็ FC นี่นะ ชูป้ายไฟด้วยอะ โอ้โหย อยากจุ๊บจุง อยากจุ๊บมากๆ มากๆเลยนะคะ เขารู้แหละว่านะคะ เขาอยากจะบอกว่า ไม่ว่าเขาทำอะไรไปก็ตามแต่เนี่ย เขารู้ว่าเขาจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งนั้น หรือแม้กระทั่งบางเคสบางกรณีเนาะ ถ้าเกิดเขาทำอะไรไว้แบบทำให้คุณต้องรู้สึกสะเทือนใจเสียใจนะคะ ในตัวเขาเนี่ยเขารู้ว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเขาที่เขาจะต้องกลับมาทำให้มันดีขึ้น หรือแก้ไขในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาด แต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะมีหลายสิ่งเช่นกันค่ะ ที่เขาต้องรับผิดชอบในชีวิตเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินนะคะ อะไรที่เขากำลังดำเนินชีวิตอยู่ แต่เขาก็อยากจะบอกคุณเหลือเกินว่า wait for me รอก่อน อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อย่าเพิ่งไปไสเด้อ เขาบอก เขาบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ เขาก็ทั้งรักนะคะ และก็แคร์คุณนะ เอาบางทีมากกว่าคุณที่คุณรู้ด้วยซ้ำ อาจจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เช่น บางครั้งตัวเขาอาจจะมีหลายสิ่งที่เป็นภาระที่เขาแบกรับอยู่ และเขาขอเลือกที่จะจัดการด้วยตัวเอง โดยที่แบบว่าไม่อยากให้คุณน่ะเข้ามามีส่วนร่วมรับผิดชอบ หรือว่าต้องเหนื่อยไปกับเขา ทีเนี้ยบางคนเขาอาจจะแบบว่ากันคุณออกไปก่อน ผลักคุณออกไปก่อน เพียงเพราะว่าเขาอยากจะประคองคุณไว้ หรือห่วงคุณไม่อยากให้คุณน่ะต้องมาเหนื่อยกับเขา มันมีคำว่ามากกว่าที่คุณจะรู้อ่ะนะคะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้บอกแค่นั้นเอง ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณน่ะหันมาดูแลตัวเองได้ดีอะนะคะ เขาชื่นชมนะ คุณอาจจะเคยสะเทือนในความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งไม่ใช่ความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะ คุณอาจจะเคยเจออุปสรรคต่างๆนานามากมายในชีวิต แต่คุณก็สามารถเยียวยาตัวเองได้ดี ดูแลตัวเองได้ดี และเขาก็รู้สึกแบบชื่นชมคุณ เคารพในตัวคุณที่คุณแบบเก่งมากเลย ที่สามารถพาตัวเองอะผ่านความลำบากต่างๆในชีวิตได้นะคะ I feel so lost without you เขาบอกว่าการที่ไม่มีคุณในชีวิตนะคะ มันทำให้เขารู้สึกชีวิตแบบเหมือนสูญเสียอะไรสักอย่างหรือเป๋ๆหรือถ้าคุณไม่ได้ห่างเหินกันไปไหนก็ยังอยู่นี่แหละ เขาก็คงจะกลัวแหละว่าต้องสูญเสียคุณ เพราะว่าชีวิตเขาต้องเป๋แน่ๆเลยนะคะ A burning flame rises up inside every time I think of you. ทุกครั้งที่คิดถึงคุณมันเหมือนแบบมีความร้อนๆรุ่มๆในหัวใจ อาจจะเป็น passion ความปรารถนาที่มีให้กับตัวคุณ แล้วก็ร้อนหัวด้วยไหม <laughs> อาจจะแบบร้อนหัวในที่นี้ไม่ใช่โกรธคุณอาจจะอะไรที่มันแบบยังไม่ได้ดั่งใจ อาจจะเป็นอารมณ์ที่หงุดหงิดตัวเองก็ได้ค่ะ แต่เป็นในเรื่องของความปรารถนาซะเยอะ แล้วก็คุณนะคะมาทำให้เขาอะเห็นด้านที่สวยงามในชีวิตนะ ถึงแม้บางครั้งเนี่ยชีวิตอาจจะต้องเจอความยากลำบาก แต่การที่ได้มีคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีค่ะ และนั่นคือสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาชื่นชมคุณนะคะ I deeply regret for what I have done. บางคนถ้าเขาเคยทำให้คุณเสียใจนะคะ เขารู้สึกผิด รู้สึกเสียใจมากๆนะคะ กับสิ่งที่ได้ทำลงไป หรือถ้าไม่ใช่ก็คือ การที่จะต้องทำให้คุณรู้สึกเสียใจ มันคือสิ่งที่เขาแบบ มันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดที่เขาเองไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นเลยในชีวิตนี้เนาะ